สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้ลาบเทานะครับ ได้ไอ้แม่เขาฮ้องหยังไงแม่ปิ้งบ่แม่นแม่ปิ้งไอ้ไข่ฟ้านะครับ อืมไข่เปลี่ยนบ้านผมมองทางนี้เพิ่นว่าไข่ฟ้า ลาบเทาลาบเทาคือจังไอ้ห่อขนมห่อจอกเนาะพี่น้องขนมสังขยา ซื้อเพิ่นมาอู้เสียดายไข่บ่ทันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นนะแม่ยังเต้นยุบยับยุบยับอยู่เอาอีกจักห่อสิเบิดบ่พี่น้องหลายห่ออยู่ได้นี่ครับพุ่นนะอืมอืมอืมอุ้ยปุ๊บลงเลยอ่ามาเนี่ยสามห่อบ่มีไปกินแล้วอืมโอ้โหโทษเท่ากับหลายบ่แห้งเลยพี่น้องพุ่นนะอืมอุ้ยน้ำลายแตกก้อยก็กินแล้วพี่น้องมื้อนี้เอามาห้วยใส่เท่ามาลาบเทาใส่ไอ้มะแขว้งมะแขว้งขมไอ้มะแขว้งบ่ได้ขมนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนแนบใส่กันใส่มะเขือขึ้นพร้อมโอ้ย ครอบข้าวไว้ มันจะฮ้อนพี่น้อง กินมันค่อยกินคัก อืม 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 อืมหยุ่มใส่กัน มันของคักพี่น้อง โอ้นัวนัว ไปพอดี ได้ <laughs> อื้อหือ ติดกันคักแทบ อืม พูดนะครับ <laughs> ไข่ฟ้า อืม อืม สดจากกับคำน้ำลาบเทา สิว่าแกงก็แม่นบานนี้ครับ อืม อืม นุ่มใช่ โอ้ย เนี่ยมันคัก ออกมันมันสิพี่น้อง อืม มื้อนั้นกินก้อยไข่ฟ้าแล้ว อืม อืม จักสดบ่สดขึ้นฮอดตา <laughs> มักคันใส่ใบมะเขือคืนพร้อมเลยครับ อืม มาเด้อพี่น้อง ทางใกล้ทางไกลครับ อืม มันหยุ่มน้ำกัน กินกับหยังกระแซบกับข้าวฮ้อนนะครับ อืม หมักมะเขือคืนนี่ล่ะ <laughs> ลาบเทานี่ต้องมีมะเขือคืน จกคำใดก็นัวพี่น้อง แต่ว่ามันหลาย เท้าเต็มจาน <laughs> สิพอสิพอยังคักอยู่ กินกับข้าวฮ้อน มันก็เลยแซ่บครับ อืม มะเขือพวงอยู่พี่โอ้สองหน่วย เห็นละ โอ้ครับ <coughs> นะครับพี่น้องเอ้าแซ่บหลายเมนูนี้ใครมาคลิปนี้น้ำบ่าวแดงบ่าวแดงฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบ้อสุขุสุขคนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่าน ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ